ผลไม้สดจากรถพุ่มพวงนะคะ หอยเป็นผุ่มเป็นพวงเด้อพี่น้องเลยอันนี้แอปเปิลฟูจิหวานกรอบเขาใส่เสื้อกั๊กสีเหลืองให้มัน ไม่สวยเหมือนเสื้อแดงเลย อันนี้ถั่วพลูจ้าถั่วพลู สน้ำตาลหวานๆค่ะ มีแตงไทยสุกสามลูกยี่สิบบาทนั่นถุงหนึ่ง มีหลายอันหลายอย่างจ้า อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายหน่อยนะคะกิ่งแก้วลาดกระบัง พรุ่งนี้ออกขาย ออกแต่เช้าจ้า ถ้าออกสายก็รถติดไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่จะขาย ที่จะขายก็หกโมง อันนี้ถั่วลันเตาจ้ะ มันแน่นพี่น้องจ้ะมันยังตัวยังเนี่ย มัดแล้วปลดลงมาบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยดึงแล้วก็คือดึงเลย อากาศขาวก็สวยงามมากเลย ถั่วฝักยาวมัดเบลอเบอเตอร์สิบบาท เดี๋ยวพี่ขี้หนูสดถั่วฝักยาวมัดละสิบบาทสิบบาท บ่บ่มัดแบบนี้กะ เอาไปบ่หมดเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถมันคันน้อย ต้องจับเรียงทั้งรถ มะนาวค่ะมะนาว มีข้าวโพดหวานมีขนมจีนแครอท มีหลายอันหลายอย่างค่ะข้าวโพดอ่อนไม่ใช่ข้าวโพดหวาน ขอโทษด้วยที่พูดผิด กะหล่ำก็หัวใหญ่มากๆเลยหัวละสามกิโลสามสิบบาท เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ก่อนนะคะ ถั่วมัดละสิบบาท ดอกคะน้า หลายอันหลายอย่างจ้า รถพุ่มพวงก็ขายแบบนี้แหละค่ะ ก็ซื้อเหมือนเดิมขายเหมือนเดิมทุกวันนะคะ แต่ของใหม่ทุกวัน ยายก็ถ่าย มาส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ อุดหนุนพ่อค้าแม่ขายในเด้อพี่น้องเอ้ย ตื่นเดึกลุกเช้า ออกขายทันเวลา บ่ทันก็บ่ได้พี่น้อง บ่ทันซื้อทันขายของก็บ่หมดเพราะของมันหลาย ต้องขายให้หมดเด้อ ขายดิบขายดีนะคะ ผักสวยผักสดจากรถพุ่มพวง ผลไม้สดผักสดนะคะ ผักสดสดทั้งนั้นเลย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่